ต่อการเปลี่ยนแปลงแน่นอนที่สุดนะครับว่าแผนวิสัยทัศน์และก็การวิจัยต่างๆนะครับเพื่อให้บุคลากรด้านด้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off นะครับ kick off คือ เปิดอย่างเป็นทางการนะครับการปฏิรูปมหาวิทยาลัยที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า ReinventingUniversity นะครับที่จริงโครงการนี้ก็ได้เริ่มมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทดลองนะเป็นการทดลองตอนนี้ก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วด้วยความมั่นใจแล้วว่าจะทำได้นะครับ ก็ วัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ มหาวิทยาลัยเนี่ย ต้องการการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับให้ทันโลกทัน สมัยนะครับที่เราก็ทราบอยู่โลกมันกำลังเปลี่ยน นะฮะไปสู่ยุคอีกยุคหนึ่งละนะครับ ในอีกด้านหนึ่งก็ มหาลัยของเราที่ผ่านมาก็ เน้นเรื่องการสอนการวิจัยนะครับแต่ว่า มันยังไม่ไปสู่การปฏิบัติ สักเท่าที่ควรนะครับ มีไปถึงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่พอยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสอนคนที่จะไปสู่การงานได้ มากๆจริงๆและเป็นงานที่ดีนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดมหาลัยก็ต้องทำวิจัยที่จะเอาไปใช้นะในทั้งในทางเกษตรกรรมอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมการแพทย์สาธารณสุขอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการทำนวัตกรรมนะครับก็จะต้องเป็นนวัตกรรมที่ไม่ใช่อยู่แต่ ในสถาบันเท่านั้นแต่จะต้องไปสู่ประโยชน์ใช้สอยของประชาชนได้จริงๆนะครับ ก็ ทำเรื่อง ReinventingUniversity ที่สำคัญก็ต้องอยู่ที่อธิการบดีอยู่ที่คณบดีอยู่ที่หัวหน้าสาขานะครับต้องมีความ เห็นบทบาทของตนเองว่าจะต้องเป็นผู้นำนะครับที่สำคัญที่สุดก็อาจจะเป็นท่านอธิการบดีนะครับรองไปก็คือท่านคณบดีแล้วก็ท่านหัวหน้าสาขาวิชาต่างๆนะครับมันก็จะมีทั้งเรื่อง bottom up แล้วก็มีทั้งเรื่อง top down นะครับ bottom up ก็คือแต่ละสาขาเห็นว่าตนเองควรจะ reinvent อะไรบ้างนะครับส่วน top down ก็คือมหาวิทยาลัยเห็นอย่างไรคณะเห็นอย่างไรนะครับและมหาวิทยาลัยเห็นอย่างไรเนี่ยก็ควรจะต้องมารับเอา ความห่วงใยของประเทศด้วยมารับเอาปัญหาของประเทศด้วยไปคิดแล้วก็รับเอา แล้วก็ช่วยกันหาโอกาสใหม่ๆให้แก่ประเทศด้วยนะครับมหาลัยก็จะเป็นทั้งที่สอนคนที่วิจัยคนแต่ขณะเดียวกันก็เป็นที่ที่ให้อนาคตให้โอกาสนะแล้วก็ ให้ความทักษะในการที่จะเอาไปปฏิบัติด้วยครับผม ก็มาร่วมงานวันนี้ก็ได้พบปะท่านผู้บริหารก็ ฝากเอาไว้ว่าให้ปฏิรูปมหาลัยอย่าง เพลิดเพลินอย่างมีความสุขอย่าง ที่ควรจะทำนะครับไม่ควรจะทำเป็นงานประจำอย่างเดียวนะครับ ก็เชิญท่าน รองสุภชัยให้รายละเอียด
ครับคือในการแบ่งกลุ่มมหาลัยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มเป็น5กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่จะเน้นเรื่องของการวิจัยระดับโลกนะครับกลุ่มที่2ก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ กลุ่มที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องพัฒนาพื้นที่นะครับกลุ่มที่4ก็เป็นการนำศาสนาเนี่ยมาพัฒนาคนนะครับให้ มีปัญญาทางด้านคุณงามความดีนะครับแล้วก็กลุ่มที่4ก็จะเป็นเรื่องเฉพาะด้านเป็น professional เป็นเรื่องๆไปครับไอ้กลุ่มที่5นะครับ
เรากำหนดเป้าหมายระยะเวลาไหมครับว่าจะต้องเสร็จสิ้นภายในระยะ
คือจริงการพลิกโฉมมหาลัยหรือการปฏิรูปมหาลัยมันต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 4-5 ปีแต่ว่ามันต้องทำต่อเนื่องนะครับเพราะงั้นโครงการนี้จะเป็นโครงการในระยะยาวนะครับงบประมาณณปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้งบประมาณที่เป็นรายปีอยู่นะครับแต่ว่าโดยแผนเนี่ยเราจะต้องจัดตั้งกองทุนอุดมศึกษาซึ่งกองทุนอุดมศึกษาก็จะเป็นกองทุนที่นำมาใช้ในการ เน้นหนักในการ เรื่องของ reinventing นะครับแล้วก็จะมีสามารถสร้างความต่อเนื่องได้ครับ